เตียงผู้ป่วยไฟฟ้าชนิด3ไกลแบบราวสไลด์ เป็นเตียงนอนสำหรับผู้ป่วย ควบคุมการปรับท่าต่างๆด้วยรีโมทคอนโทรล เตียงสามารถปรับการทำงานได้ 3 ฟังก์ชัน คือปรับพนักพิงหลังได้ ปรับความชันเข่าได้ ปรับความสูงต่ำของเตียงได้ และยังสามารถปรับพนักพิงหลังและความชันเข่าได้พร้อมกัน พนักพิงหัวเตียงและท้ายเตียงทำจากพลาสติก ABS หนาแข็งแรงทนทาน มอเตอร์จากประเทศเยอรมันมีอายุการใช้งานยาวนาน ราวขอบเตียงแบบสไลด์ สูง 37 เซนติเมตร มีความแข็งแรง สามารถพับลงได้ง่าย ล้อผลิตจากยางเทอร์โมพลาสติก ทนต่ออุณหภูมิสูงได้ แผ่นรองเตียงเป็นเหล็กมีช่องถ่ายเทอากาศ ขนาดเตียงกว้าง 90 ยาว 215 และสูง 40-62 เซนติเมตร ตัวเตียงได้รับมาตรฐาน ISO 13485 ISO 9001 รับประกันสินค้าจากการใช้งานปกติ 1 ปี เตียงมีอุปกรณ์ประกอบเสาน้ำเกลือ